เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมแมทในรายการ matty onshine วันนี้ผมวันนี้ก็จะมาประกาศนะครับว่าช่องผมมีระบบ Subscribe หรือว่าระบบสมัครสมาชิกนะครับ Membership ไม่ใช่ Subscribe เนี่ยมันของ Twitch นะเออ มีระบบสมัคร Membership แล้วครับผมวันนี้ก็จะมาแจ้งกันนะครับว่าสิทธิพิเศษแต่ละขั้นของเรานั้นมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมจะแบ่งเป็น สาม ระดับนะครับ นั่นก็คือระดับแรกครับ เปล่งประกาย สามสิบห้า บาทต่อเดือนครับ คุณจะสามารถใช้อีโมจิน่ารักน่ารักอย่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็จะมี ตัวติดยศทั้งหลังด้วยนะฮะเท่ดีนะครับสิทธิพิเศษสำหรับ Membership ในขั้นนี้ก็คือผมจะแปะรายชื่อของทุกคนที่อยู่ในระดับนี้หรือมากกว่านะครับไว้ในท้ายเครดิตของ คลิปของผมทุกคลิปเลยนะครับในเดือนนั้นๆนะแล้วก็จะมีการให้ลิงก์ Discord นะครับสามารถเข้ามานั่งคุยเล่นกันได้ในนี้เลยนะครับผมต่อไปครับขั้นที่สองครับสิทธิพิเศษที่สองก็คือทอส่องแสง แปดสิบ บาทต่อเดือนครับคุณจะได้สิทธิตั้งแต่เปล่งประกายขึ้นมาครับแล้วคุณก็จะได้มีสิทธิ์รับรูปประจำเดือนที่ผมจะวาดขึ้นมาหนึ่งรูปในแต่ละเดือนนะฮะแล้วก็ส่งให้ทุกคนแบบ Exclusive นะครับผมซึ่งจะมีชื่อของทุกคนอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็นรูปที่ผมวาดขึ้นมาเองฮะอาจจะเป็นมัดคอตผมหรือจะเป็นออริของผมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมจะวาดขึ้นมาแล้วก็ให้แบบ Exclusive พิเศษไปเลยนะครับไม่มีเอาไปเผยแพร่ที่ไหนนะครับผมผมจะส่งให้ทุกคนแบบส่วนตัวเลยต่อไปครับสามร้อยต่อเดือนครับเจอจรัสอ่ำแสง อันนี้เป็นขั้นสุดท้ายนะครับเจอจรัสอ่ำแสงคุณจะสามารถได้ยศพิเศษใน Discord นะครับก็คือยศผู้สนับสนุนเนี่ยเป็นทางกุ่นนั่นเองนะครับไม่ได้เพียงแค่มีชื่อขึ้นใน End Credit นะครับผมจะพูดชื่อทุกคนใน End Credit เลยในสำหรับการสมัครสมาชิกในระดับนี้นะครับแล้วก็จะมี fan art สุดพิเศษครับในแต่ละเดือนผมจะสุ่มขึ้นมาหนึ่งชื่อในรายรายชื่อพวกนี้นะครับในรายชื่อของคนระดับนี้มาวาด fan art ให้พวกคุณหนึ่งรูปเต็มๆแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ถูกสุ่มวาดผมก็จะแปะชื่อทุกคนไว้ในรูปนั้นด้วยนะฮะ แล้วผมก็จะส่งให้ทุกคนที่อยู่ในระดับนี้นะครับอ่ะนี่แหละครับก็มีสามระดับนะครับสำหรับช่องนี้ matty onshine หนึ่งสี่สอง นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ถ้ามีใครตามกำลังศรัทธาเท่าไหร่ก็กดมาเท่านั้นแล้วกันนะครับผมถ้าใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องนะโอเคครับ เอาไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายซึ่งระหว่างที่ผมทำคลิปนี้อยู่นะฮะก็มีคนกดสมัครมาในช่องเจอจรัสอ่ำแสงนะครับผมต้องขอบคุณคุณฟีนิกซ์ด้วยนะครับฟีนิกซ์แคสเกมนะครับผม สำหรับการกดเจอจรัสอ่ำแสงให้ผมนะครับผมขอบคุณครับ